สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ เรื่องร้ายเรื่องดีปี 2567 หลวงพ่อวราเตือนสติระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่วัดโพธิ์ทอง กรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นธรรมเนียมเมื่อใกล้เข้าสู่ปีใหม่ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของดวงชะตาของชีวิตคนและดวงเมืองรายการไทยรัฐทอล์กทำซีรีส์ดวงเมืองปี 2567 ให้ได้รู้และให้ระวังก่อนใคร เพื่อตระเตรียมว่าในปีหน้าเราอาจจะต้องเตรียมพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งพระอาจารย์วราแนะนำข่าวดีเตือนสติรัฐบาลโรคใหม่อุบัติขึ้นและระวังพายุภัยพิบัติจากน้ำที่อาจจะรุนแรงขึ้นถึงขั้นน้องๆของสึนามิเลยนั่นเอง คำถาม ปี 2566 มีคำทำนายของพระอาจารย์ที่ได้ทำนายไว้ต้นปีมกราคมมีเหตุสึนามิภูเขาไฟระเบิดที่ตองก้ารัสเซียบุกยูเครนในเดือนกรกฎาคมมิถุนายนมีแผ่นดินไหวแรงที่สุดในรอบ 20 ปีของอัฟกานิสถานโรคฝีดาษลิงประเทศศรีลังกามีประท้วงใหญ่ลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ควีนอลิซาเบธที่2สวรรคตโศกนาฏกรรมอิแทวอนประเทศไทยมีการกราดยิงที่หนองบัวลำพูโกดังระเบิดที่หมู่โนะการเมืองวุ่นวายเด็กอายุ 14 ปีกราดยิงคนที่ห้างกลางเมืองวงการตำรวจทหารและคนในวงการบันเทิงนั้นมีเสียชีวิต ปี 67 ภาพรวมประเทศไทย ต้องระวังอะไรบ้างครับ หลวงพ่อตอบว่าพายุยังไม่หมดยูเครนรัสเซียยังไม่จบอิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบคนตายเป็นว่าเล่นสงครามจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอกที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรเพราะประเทศเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครองส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้น่ะเป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไปมีคนที่สามมีอีกนะเมื่อก่อนเราน่ะมี8พรรคจะมีเพิ่มเป็น12พรรคมีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านและต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอม4ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ถามต่อว่า ภัยพิบัติธรรมชาติ พายุธรรมชาติจะรุนแรงเมื่อไหร่ยาเสพติดจะหมดไป หลวงพ่อตอบว่าประเทศไทยส่วนมากจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บแต่เอาอยู่ เราอย่าอยู่ในความประมาท และตัวสุราบุหรี่ของมึนเมาทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เรานั้นแย่ลงทำลายธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นเหตุก่อโรคมะเร็งและไข้หวัดต่างๆที่สำคัญที่สุดตั้งแต่วันนี้และอีก 2-3 ปีข้างหน้ายาเสพติดจะทะลักมาหมดเข้ามาทางเมืองไทยเยอะที่สุดใช้เมืองไทยเป็นเมืองผ่านอยากให้เจ้าหน้าที่กวาดขันปีหน้ายาเสพติดล้นประเทศน่ากลัวและสงครามยังไม่จบทางตะวันออกยังรบกันอยู่ ทางสหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งมีประธานาธิบดีคนใหม่มาโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาอีกทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงคำทำนายหมอปลายพระกระซิบ5เรื่องผวาในปี 2566 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือน 1ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัว เท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่จะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟ จากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยง หมอดูมติตี้ทำนายชะตาประเทศไทยปี 2567 เตือนชัดระวังภัยพิบัติธรรมชาติ แม่นยิ่งกว่าตาเห็นหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีหมอดูตาทิพย์เผยคำทำนายถึงสถานการณ์ในประเทศไทยปี 2567 เรื่องดีเข้ามาเยอะแต่ก็ขอให้ระวังเรื่องของภัยธรรมชาติให้ดี เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้หมอดูหลายสำนักต่างก็ออกมาเผยคำทำนายต้อนรับปี 2567 กันยกใหญ่ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของประเทศไทยในปีหน้า กับหมอดูมตีตี้ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมาที่แม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็นได้ออกมาทำนายผ่านทางรายการแฉ ร่วมพิสูจน์ความแม่นด้วยมดดำคชภา และป้าตือพร้อมด้วยไฮโซหลุยนักธุรกิจหญิงตระกูลดัง สำหรับคำทำนายปี 2567 ของประเทศไทยในช่วงหลังเดือนเมษายนปีหน้าเศรษฐกิจจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกคนแฮปปี้ไปอีก 3-5 ปีแต่มีปัญหาที่ต้องระวังก็คือ 1. เดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคมให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่ 2 ใน 3 ของประเทศ 2. แผ่นดินไหว แรงสุด 5.8 ริกเตอร์ ทางใต้ของไทยอาจจะเกิดจากที่อินโดไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ 3. พายุรุนแรง ทั้ง 3 อย่างเกิดขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุแต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดีคำทำนายปี 2566 จากโหรโสรจะ โหรโสรจะหรือนอสตราดามุสเมืองไทยได้ทำนายไว้ดังนี้ครับ ปีกระต่ายเป็นสัตว์ขี้ตกใจต้องระวังในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเป็นพิเศษ ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆอันนี้กล่าวรวมทั่วทั้งโลกและประเทศไทยนะ มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน ปีหน้าจะมีสึนามิเกิดในอ่าวไทยก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เกิดก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่แต่ทำให้เรานั้นตกใจ ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวังกรุงเทพก็ควรจะระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้าก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติเป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่เกิดจากภัยพิบัติไม่ใช่น้ำการเมืองไฟไหม้ก็น่าจะมีไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมาและเป็นต้นเหตุต้นกำเนิดของโรคภัยเช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงเมืองความคืบหน้าหมอปลายแพรกระซิบเปิดดวงเสี่ยแป้งทำนายจุดจบจะรอดหรือจะร่วงจริงไหมมีของดีคุ้มกาย เรียกว่านาทีนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับนายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งนาโนด หลังจากเมื่อ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโลกออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปของเสี่ยแป้งคนร้ายหลบหนีคดีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัด นานถึง 16 วันโดยในคลิปมีความยาว 4 นาทีเศษมีการพูดเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเองในเรื่องของคดีหากตำรวจทำได้ตนพร้อมจะมอบตัวทันที ซึ่งเมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนก็ตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยแหล่งกบดานและเส้นทางหลบหนีของเสี่ยแป้งว่ายังอยู่บนเทือกเขาบรรทัดหรือไม่ นอกจากนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเฝ้าจับตาหากมีการจับกุมเสี่ยแป้ง ได้ผลจะออกมาเช่นใด จะจับเป็นหรือจับตายและจริงไหมกับกระแสที่ว่าเสี่ยแป้งมีวิชาอาคมคุ้มกาย ถึงสามารถรอดมือตำรวจมาได้ โดยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ได้เชิญหมอปลายแพรกระซิบมาเปิดดวงเสี่ยแป้ง ว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นเช่นไร คำถามเสี่ยแป้งมีวิชาอาคมหรอคะแสดงว่าจริงเหรอคาถาล่องหนน่ะ หมอปลายตอบว่าค่ะอาจจะไม่ใช่คาถาล่องหนแต่เขาจะมีพวกคาถาของพรานป่าคาถาพรางตาเพราะดูแล้วของขลังเขาเยอะมากเลย คำถามถัดมา เมื่อกี้ที่บอกว่าเขามีของ สัมผัสได้ตรงไหนและคาถาอาคมของเขาระดับเซียนแค่ไหนคะ หมอปลายตอบว่าถ้าตั้งสำนักก็คนติดเหมือนกันนะเพราะดูจากทุกอย่างบริบทหน้าเขามีคาถาหรือการสักน้ำมันค่อนข้างเยอะมีของที่คุ้มกันโดยเฉพาะของทางป่าว่านอะไรพวกนี้เขามีครบทุกอย่างค่ะ คำถามถัดมาสรุปเรื่องของเขาน่ะเขาจะออกมามอบตัวหรือมาในรูปแบบไหนคะหมอปลายตอบว่า ออกมาแบบหอบมาลากมาอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ เท่าที่เห็นดวงโดนกระสุน